พาคุณผู้ชมขยับไปต่อวันนี้ไปดูความเคลื่อนไหวที่กลุ่มธุรกิจย่านสีลมครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งที่สีลมกำลังจะเปลี่ยนไปครับเพราะว่าล่าสุดมีการเปิดตัวสมาคมเรารักสีลมนะครับประกาศชัดเจนครับว่าจะพลิกโฉมถนนสีลมซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจสำคัญเป็นย่านการค้าสำคัญของกรุงเทพมหานครครับ นางอรดีขออภัยครับนางอรดีณระนองครับนายกสมาคมเรารักสีลมท่านได้กล่าวถึงจุดเริ่มต้นครับของโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนสีลมโดยระบุว่าถนนสีลมมีจุดเด่นก็คือเป็นย่านเศรษฐกิจที่สำคัญแห่งแรกของกรุงเทพมหานครนะครับเป็นย่านธุรกิจการค้าที่มีความเป็นมายาวนานแล้วก็ได้รับสมญานามว่าเป็น Wall Street of Thailand ครับซึ่งมีผู้คนจำนวนมากครับที่หมุนเวียนเข้ามาทำกิจกรรมกันตลอดทั้งวันจึงเห็นว่าต้องปรับปรุงพื้นที่ตามความต้องการของคนที่นี่ครับโดยจะเน้นไปที่การเพิ่มพื้นที่สีเขียวความสะดวกสบายความปลอดภัยต่อการดำเนินชีวิตโดยตั้งเป้าครับ120 วันแรก จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของสีลมครับ
กทมได้เริ่มปรับปรุงภูมิทัศน์นี่ก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะคะแล้วก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 120 วันจากนี้นะคะเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของถนนสีลมนะคะเรื่องของทางเท้านะคะวันนี้เราก็จะปรับปรุงทางเท้าให้มันมีความราบเรียบตอนนี้มันก็มีตะปุ้มตะป่ำนะคะแล้วก็เรื่องของ ความปลอดภัยก็คือเรื่องของ ทางม้าลายซึ่งวันนี้เราก็รับทราบปัญหามาว่ามันไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะการข้ามถนนก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของพื้นที่สีเขียววันนี้เราก็พยายามจะเพิ่มพื้นที่สีเขียว ต่อไปนี้หน้าอาคารก็พยายามจะให้ความสำคัญเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้นนะคะ
ขณะที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านก็ระบุว่าสีลมนั้นเป็นย่านธุรกิจแล้วก็ย่านเศรษฐกิจที่สำคัญของกรุงเทพแต่ก็ยังมีความไม่เป็นระเบียบอยู่ก็ถือโอกาสดีครับที่ภาคเอกชนได้ดำเนินการพยายามที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้มาหลายปีที่จะพยายามปรับปรุงภูมิทัศน์ของถนนสีลมแล้วก็ได้ร่วมกันทำงานกับทางกรุงเทพมหานครตั้งแต่ยุคผู้ว่าคนก่อนแล้วนะครับที่สำคัญครับคือถนนบริเวณนี้เนี่ยมีผู้ค้าค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความต้องการของกำลังการซื้อที่เยอะเช่นเดียวกันจึงได้มีการแจ้งให้กับทางผู้อำนวยการเขตบางรักเข้ามาร่วมหาแนวทางหาจุดสมดุลให้การปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามปลอดภัยนะครับแต่ก็ต้องมีความสมดุลทั้งผู้ค้าและประชาชนที่จะสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ครับ
การอยู่ร่วมกันของหาบเร่แผงลอยกับคนที่เดินถนนเนี่ยต้องให้เหมาะจริงแล้วที่ได้คุยอันหนึ่งอาจจะไม่ได้ไหมที่เราอาจจะเอา ผู้ค้าที่อยู่บนถนนเนี่ย บนทางเดินเท้าเนี่ยขยับไปที่เอกชนก็เห็นว่าในบางที่มีที่เอกชนที่มีที่ว่างอยู่อาจจะเป็นที่ว่างหน้าอาคารเนี่ยขยับเข้าไปแล้วก็ทำรูปแบบให้สวยงามและให้ออกจากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะไปอันนี้คงต้องหาแนวร่วมกันระหว่างเขตอาจจะเป็นเจ้าภาพช่วยดูหรือถ้าจะมีพื้นที่ในซอยที่สามารถออกจากแนวถนนใหญ่แล้วก็จัดระเบียบเพราะจริงแล้วก็ต้องดูสมดุลเพราะบางคนเขาก็ค้าขายมาพอสมควรนะงั้นก็คงต้องดูเรื่องความเหมาะสมความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมืองแล้วก็พยายามหาทางออกร่วมกันให้ได้
สำหรับถนนสีลมนะครับก็จะมีเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวยามค่ำคืนเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ 10,000 คนต่อวันครับส่วนคนทำงานเนี่ยมีถึง 56,000 คนต่อวันครับก็เลยทำให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งเศรษฐกิจสำคัญแหล่งการค้าสำคัญครับที่มีคนมาใช้ประโยชน์ในพื้นที่มากเป็นลำดับต้นๆของกรุงเทพจับตาและติดตาม120 วันแรกกับการเปลี่ยนแปลงของสีลมนะครับ